วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวที่พักชื่อว่าอนันตราบ่อผุดเกาะสมุยนะครับ ห้องใหญ่มากไม่น่าเชื่อ มาดูห้องครัวก่อนครับ ห้องครัวคือแบบโคตรครบ มีทุกอย่างอ่ะอ่ะดู มีอะไรมั่งอ่ะ อืมดูอ่ะตู้เย็น อ่ะหม้อหุงข้าวยังมีนี่ครับ เอาดูครบไหม อ่ะอันนี้ห้องนอนที่หนึ่งอ่าโอ้โหห้องนอนที่หนึ่งโอ้โหอย่างใหญ่ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวครับ ซึ่งทะลุออกไปประตูนี้ได้เลยนะนี่ นี่ครับห้องน้ำอันนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดาธรรมดานะห้องน้ำนี้ก็จะประมาณนี้ อ่าห้องน้ำนี้ แล้วก็ออกประตูนี้ได้ประตูมันเชื่อมกันอย่างนี้ นี่ออกประตูนี้ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบโถงนะโถงก็มีทีวีจออย่างใหญ่แล้วก็มีโต๊ะกินข้าวอะไรแบบนี้นะนี่ อ่าแล้วก็มาดูห้องนอนหลักของเรานะครับโอ้โห สุดไหม นี่เตียงอย่างใหญ่อ่าทีเด็ดเลยคือห้องน้ำครับนี่ครับอ่างอย่างใหญ่ กระจกยังใหญ่นี่ที่อาบน้ำที่อาบน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ข้างบนนี้เป็น rain shower ด้วยนี่แล้วก็อ่างของเรานะครับโอ้โห อ่างยังใหญ่แล้วก็จะมีชักโครกประมาณนี้ชักโครก ยังมีโทรศัพท์ให้เราด้วยนะอ่ะประตูก็อ่ะ ใสเกินนี่นี่คือประตูนะนี่ ประตูมีเหมือนไม่มีอ่ะอ่ะ โห เพื่อนๆว่าไงห้องขนาดนี้อ่ะให้ดูระเบียง เพื่อนๆคิดว่าราคาสักเท่าไหร่ดีลองคอมเมนต์มานะว่าคืนเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมจะมาคอมเมนต์เฉลยแล้วกันนะอ่ะกระจกอย่างใหญ่ นี่